สวัสดีครับมื้อนี้จะพามาเบิ่ง งัว แม่บอกประจำคอกศิริเกษฟาร์มนะครับ อันนี้เป็น แม่ ลูกตัวผู้ครับ แม่ผสมเจ้าการเมืองไป ได้อาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับ อันนี้จะเป็นลูก เค เอ็ม หกแปด แม่ลูกกันครับตัวนี้คู่นี้ เป็นอีกแม่ลูก โคมหนึ่งของศิริเกษฟาร์มครับ อันนี้จะเป็นอีกแม่หนึ่งนะครับ แม่นี่สูงประมาณร้อยหกสิบสอง ผสมซี่ว่าแยกเพศไป น่าจะเข้าหกเดือนแล้วครับ เดี๋ยวให้เบิ่งสัดส่วนมันครับ นี่อีกแม่อีกแม่บอกอีกแม่หนึ่งนะครับนี่ กำหนดคลอดวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี่ครับ หมอทราบเบิ่งว่าเป็น ตัวเมีย ผสม ผสมหกแปดไปครับตัวนี้ เป็นแม่บอกอีกแม่หนึ่ง ให้ลูกแดง ลูกตัวที่สามในท้องครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสาวน้อยประจำคอกนะครับ ลูกซี่ไว้ อายุสิบสี่เดือน กำลังจะปั้นครับกำลังจะปั้นตัวนี้ โอ้โหว่าจะ สิออกมา งามปานไหนครับ